นี่คือเสียงสะท้อนจากชาวบ้านฝั่งไทยที่อาศัยใกล้ชายแดน บางคนเปิดใจกับรอยเตอร์ทั้งน้ำตาว่าต้องการให้การปะทะนี้มันจบลง และอยากให้การต่อสู้นี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะยุติทุกอย่างที่เกิดขึ้น
อยากให้จบเลยค่ะ อยากให้ยิงแบบครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เราอยากให้จบเลย
กันก็ตรงที่ครั้งครั้งแรกอะค่ะ หนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็คือไม่ได้ยินเสียง เพราะหนูอยู่โรงเรียน แต่ว่าครั้งนี้ก็คืออยู่บ้านแบบเราได้ยินที่หนูหนูเกือบแพนิคอะค่ะ เพราะน่ากลัวมาก กังวลค่ะ กลัวว่ามันจะมาถึงถึงตรงนี้ เพราะมันอันตรายมาก
รอยเตอร์สรายงานด้วยว่าในศูนย์อพยพมีประชาชนหลายพันครอบครัวจากพื้นที่ติดชายแดนไทยกัมพูชาต้องมาอาศัยอยู่รวมกัน หลายคนกล่าวว่าเหตุปะทะในครั้งนี้อยู่ใกล้บ้านของพวกเขามาก ซึ่งบางหลังห่างจากพื้นที่ปะทะชายแดนเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้น และก็เป็นการอพยพครั้งที่สองของประชาชนจากหลายครอบครัวเหมือนครั้งที่เกิดการปะทะเมื่อเดือนกรกฎาคมขณะที่สำนักข่าว เอ เอฟ พี เผยภาพรถบรรทุกทหารของกัมพูชาสองคันในจังหวัดพระตะบองของกัมพูชากำลังขับมุ่งหน้าไปยังชายแดนติดกับไทย ท่ามกลางการปะทะรอบใหม่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา